สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เรา จะพาท่านผู้ชม มาชมความ งามของดอกไม้นะครับซึ่งก็เป็นสีเหลือง นะครับก็คือ อดอกไม้ต้นทองอุไรนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าดูดอกไม้เฉยๆก็ดูกระไรอยู่คราวนี้เรามาดู นะครับมีคำสอนที่บอกว่า ขี้เกียจเป็นแมลงวันขยันเป็นแมลงผึ้งขี้หึงเป็นแมลงป่องครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เราก็จะมาดู ผึ้งครับท่านผู้ชมครับผึ้งตัวใหญ่ๆที่เขา เอ่อหาน้ำหอมจากดอกไม้ นะครับอดอกทองอุไรครับท่านผู้ชมครับ กำลังบินว่อนนะครับท่านผู้ชมครับอ้าวนี่มาใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชมนี่กำลัง เข้าไปเอาน้ำผึ้งอยู่พอดีเลยนะ นี่นะครับ กำลังสนุกสนานกับการหาดอกไม้ น้ำหอมจากดอกไม้ครับท่านผู้ชมครับ <coughs> นะครับ <coughs> มุดเข้าไปเลย อ่าใกล้ ชิดดีไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ผึ้งใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับหรือว่าผึ้งหลวง นะ เรากำลังหาอาหาร นะหาน้ำหวานครับท่านผู้ชมครับ ขยันจริงๆไม่เคยเหนื่อย นะครับ แต่ไม่ทราบว่า มีโอทีด้วยหรือเปล่าไม่รู้ครับท่านผู้ชม แต่เขาก็ขยันขันแข็งครับ อ่า อ่าเข้าไปแล้วนะครับอยู่ใกล้ๆเลยดูใกล้เป็นยังไงอ๋อเข้าไปแล้วมีคนเอาไปก่อนแล้ว แหมหาใหม่ดีกว่า ครับ ผึ้งนี่เขาก็ขยันนะครับ น้ำผึ้งนี่ก็เป็นสมุนไพรเป็นหยูกเป็นยาอย่างดี นะท่านผู้ชมครับแต่อย่างไรก็ตามผึ้งเขาก็มีพิษอยู่เหมือนกัน นะถ้าจะ อะไรยังไงก็ต้องให้ระวัง นะครับ นะ นี่ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ เราเก็บสะสม เอา น้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะครับโดยเฉพาะดอกไม้ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็น อดอกทองอุไรนะครับท่านผู้ชมครับ มีความสวยงาม ไป เหลืองอร่ามไปทั้งต้นเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็บรรดาผึ้งทั้งหลายทั้งปวงก็ขยัน หาดอกไม้ซะเหลือเกิน หา น้ำหวานครับท่านผู้ชมครับ ครับ อยู่ใกล้ๆนะฮะโอ้ยดอกเก่าแล้วโอ้ยงั้น เอาดอกใหม่ดีกว่า เห็นไหมครับท่านผู้ชมโน่น กระบวนการวิธีการเก็บ แต่ว่าเขาจะเอาน้ำหวานนะครับแต่จะไม่ทำให้ดอกไม้บอบช้ำนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าอุปมาเหมือนกับบัณฑิต นะครับไปอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรก็จะไม่ทำให้สังคมเขาเดือดร้อน นะครับก็จะสร้างแต่คุณงามความดีให้กับสังคมนั้นๆ เหมือนกับ ผึ้งที่ไปตอม หาน้ำหอมหาน้ำหวานจากดอกไม้แล้วก็ไม่ได้ทำดอกไม้นั้นให้บอบช้ำ นะครับนี่ก็มีคติธรรมสอนใจอยู่เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ ครับผมท่านผู้ชมครับทางช่องของเราก็ขอนำเสนอ ภาพสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับ ด้วยเวลาเพียงเท่านี้แหละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ